สวัสดีทุกคนนะคะ เราติดค้างกันไว้กับลิปในเซเว่นอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ลิกซื้อมาเป็นลิปของ Ar Matte Cushion นะคะ เห็นมีอยู่สีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ เป็นโทนสีแดง โอ้ เนื้อสีชัดมาก อืม มาลองทากันดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะไปข้างนอกด้วย จะพาไปทัวร์ร้านเครื่องสำอางนะคะ เฮ้ย เนื้อเขาค่อนข้างจะ matte อยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม จะบอกว่าเพื่อนๆต้องรีบเกลี่ยหน่อยอะ เพราะว่าเนื้อลิปของเขาอะแห้งไวมาก แล้วก็ พอเขาแห้งแล้วเขาจะเป็น matte แบบว่า matte ที่แบบว่าแห้งไปเลยอะค่ะ เวลาจับไปจะรู้สึกแบบว่าฝืดๆนิดนึงอะทุกคน คือแบบว่า อืม ไม่มีความชุ่มชื่นบนปากเลย แต่ว่าเนื้อไม่หนักปาก อืม แต่ว่าลิชอบสีนะ คือสีมันจะเป็นอารมณ์แบบเป็นแดงที่เวลาใช้นิ้วเกลี่ยเฟดๆให้มันเบลอๆแล้วว่าดูสวยดีนะคะ ดูฟุ้งๆดี เป็นสีแดงที่แบบว่าทาแล้วฟันดูขาวขึ้นชัดเจนเลย แล้วก็เป็นสีแดงที่เหมาะกับทุกสีผิวเลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะทดสอบความติดทนให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปข้างนอกพอดีเนาะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา ห้าโมงห้าสิบสี่นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันทีนึงตอนค่ำๆเลยเนาะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบแล้ว คือจะมาซื้อของพอดีนะ แล้วก็จะพามาเดินร้านเครื่องสำอางนะคะ แถวพาซิโอนะคะ ก็จะไปดูกันว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะ ตอนนี้กำลังตามล่าหาลิปของซิวานาเบอร์ศูนย์แปด แล้วคือแบบหายากมากเลย ยังไม่ได้เลย แล้วมีหลายคนบอกว่าอยากให้พี่ลิกทำคลิป review ลิปของซิวานาหน่อย แต่ว่ามันหาซื้อยากอะ ตอนนี้กำลังตามล่าหาอยู่แบบแบบมีแต่ของหมดของหมดตลอดเลย เออ แม่ทำสลัดมาให้นะคะ เป็นสลัดแบบทำเองอะ ก็กินกันไปก่อนนะ ลองท้องไปก่อน เราจะมาทดสอบลิปกันนะคะ อืมอืมอืม อร่อย ลิปสติกหลุดไปแล้วอ่ะ ด้านในปาก ดูสิ เห็นไหม คนไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าฝนตก
ฝนตกช่วงเลิกงาน รถติด
ใช่
<laughs>
เติมลิปรอบที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาทานข้าวอะไรกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นกันนะเมื่อกี้ลิกทานแค่สลัดนะ ยังแบบลิปแบบเฟดหายไปตั้งเยอะเลยอะ เออ เดี๋ยวว่าจะไปหาทานอะไรดีพี่ต่อยก๋วยเตี๋ยวเนาะ กินก๋วยเตี๋ยว
แล้วแต่
อืม กินก๋วยเตี๋ยว
จะกินอะไรก็ได้
ลิปติดฟันอะ อืม โอเค แต่พี่แต่ชอบสีนะ สีสวยดีอะ เป็นสีแดงแบบว่า
อืม
แดงแบบยังไงอะ แดงแบบ ทาแล้วแดงแล้วฟันขาวอะพี่ต่อย สวยไหมพี่ต่อยชอบไหม
อ่ะ
พี่ต่อยชอบไหมสีแดงเงี้ย
อ๋อถ้าถ้าเกิดพี่ชอบลิฟต์นี่ก็แปลกแล้วป่ะ
คุณอยู่นี่เหรอ ใช่คุณอยู่สาขานี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เว้ย
สรุปว่าคือลิปซิวนาพี่นี่หาไม่ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้ยอยากได้ลิปซิวนา
เจ๊บอกว่าไม่มี
นี่นะคะทุกคนนี่คือร้านเครื่องสำอางนะคะ ที่เปิดใหม่ในพาซิโอนะคะ ในที่สุดนะคะ ก็มาเปิดที่นี่แล้ว วันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีขายในเซเว่น เดี๋ยวลองซื้อไปลองดู อันนี้อันละหกสิบเก้าบาทเอง
อืม
มีเบอร์เก้าเบอร์สิบ เบอร์แปด แปดเก้าสิบ สามสี่ห้า เราซื้อไปหลายสีเลยละกัน เอาไปลอง เพราะว่าติดใจลิป cushion ที่แบบว่าขายในเซเว่นของเขานะ
อืม
มาถึงก็เสียเงินเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมี
ของก็มีเยอะอยู่นะ เยอะไหมคุณว่า
เยอะนะ
แต่ไม่เท่าสาขาหลักใช่ปะ
สาขาเราจะเยอะกว่า ตอนนี้กำลังเลือกสีลิปไปลองดูนะ น้องบอกว่าติดทนมาก แล้วก็แบบ ลองลองหาดูว่าจะเอาสีไหนไปดี แท่งละยี่สิบห้า สีน้ำตาลน่าจะแบบ โอเคเนาะ นี่ ได้ลิปสติกมา เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูทุกคน แต่ว่าก็ต้องรอนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้แบบว่ามีคิวแบบว่าทำคลิปออกมาหลายอันมาก เพราะว่าหลายๆคนขอกันเยอะมาก เดี๋ยวไปกินข้าว กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้ว ก็ผ่านมาประมาณสามชั่วโมงได้แล้วนะคะ ตั้งแต่ออกไปเนี่ย ลิกเติมลิปไปสองรอบด้วยกัน เนื้อลิปเนี่ยหลุดออกค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าทาอะไรที่มันๆนะ สังเกตได้เลยว่าด้านในจะหายไปเกือบหมดแล้วนะคะ จะเหลือแค่ขอบๆเท่านั้นเองนะคะ คือทาไปแล้วปากดูแห้งเลยนะคะ มีเน้นให้เห็นร่องปากนิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ปากแห้งมากทาแล้วอาจจะทำให้ปากดูแห้งกว่าเดิมนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อ matte แบบ cushion เวลาทาไปแล้วเนี่ยเนื้อลิปของเขาเนี่ยค่อนข้างจะบางเบา คือทาไปแล้วรู้สึกว่าไม่หนักปากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าให้ความรู้สึกที่แห้ง matte สนิทเลยนะคะ คือไม่มีความชุ่มชื้นเท่าไหร่อะค่ะ เวลาทาไปอาจจะรู้สึกแบบมันแห้งๆหน่อยเวลาเม้มปากอะไรอย่างนี้นะคะ เนื้อลิปของเขาเนี่ยติดทนปานกลางนะคะ เพราะว่าเวลาทาอะไรที่แบบมันๆไปเนี่ย สีด้านในจะ fade หายไปเร็วมากเลยนะคะสำหรับสีนี้นะคะ ปากคล้ำทาแล้วรอดนะคะ คือทาแล้วช่วยขับให้ผิวหน้าดู bright ขึ้น แล้วก็ฟันขาวขึ้นชัดเจนเลยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังอยากลองซื้อลิปสติกในเซเว่นแล้วก็อยากได้ของที่ราคาไม่แพงนะคะ ยังไงก็ไปลองเลือกกันดูแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ลิปของ Ar Matte รุ่นนี้แล้วคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อยากจะให้ทำคลิปไหนหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.